ทุกอย่างเราจะต้องอยู่ใกล้ ซึ่งถือว่าเป็นสังคมตั้งแต่2คนขึ้นไป ดังนั้นตั้งแต่2คนขึ้นไปสิ่งที่เราจะต้องมีคือมารยาท ตอนนี้มารยาทผ่านไปแล้ว ต่อไป เป็นช่วงที่2ขอดูระเบียบหน่อย ปรบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5อันนี้ชอบ ถ้าว่าปรบมือ5ครั้งปุ๊บ 1 2 3 4 5 ลุกขึ้น เหมือนราก นั่งลง ไม่ได้ ถ้าบอกว่าลุกขึ้นปุ๊บต้องลุกขึ้นปั๊บ ถ้าบอกนั่งลงต้องนั่งลงปั๊บเลย ฟังคำสั่งให้ดี ปรบมือ3ครั้ง ปรบมือ4ครั้ง 1 1 3 5 5 2 3 5 4 3 2 1 สะอาด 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 สว่าง สงบ สะอาด สว่าง สงบ สะอาด สว่าง สงบ โอ้โห โรงเรียนนี้มีมารยาทอันดับหนึ่งเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ โอ้ดีมาก ดีมาก ดีมาก พี่พรามชอบมากเลยนะคะ คุณครู yasothara ชอบมากเลยที่พวกเราทำถูกต้องนะ ทำถูกต้องถือว่าสติของเราดีมาก ช่วงต่อไป เราจะเข้าสู่ในช่วงที่2จำไว้นะ ช่วงแรกเราเจอกับลุงต้น เรื่องของมารยาท